สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับผมปุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับลูกค้าเคยมีปัญหาแบบนี้ไหมครับรถยนต์ของเรานะครับที่เคยขับดีๆเนี่ยวันหนึ่งเวลาขับไปรู้สึกเหนื่อยขึ้นมา ขับทำไมขับยากจังนะครับเดินทางไกลรู้สึกล้ากว่าเดิมนะครับและผู้โดยสารนะครับมีการเริ่มบ่นว่าเมารถนะครับ แน่นอนนะครับว่า มันมีสาเหตุนะครับหลักๆเนี่ยมาจากช่วงล่างรถยนต์นะครับโดยเฉพาะโช๊คอัพ คันนี้ก็เช่นกันนะครับ Honda City ปี 2010 นะครับเข้ารับบริการเปลี่ยนโช๊คอัพรถยนต์นะครับเนื่องจากโช๊คอัพเดิมเนี่ยเสื่อมนะครับไม่สามารถใช้งานต่อได้แบบปกติแล้วนะครับเมื่อเดินทางไกลรู้สึกปวดไหล่เมื่อยหลังนะครับเบรกรู้สึกไม่ค่อยอยู่นะครับแล้วก็มีอาการโคลงเคลงส่ายนะครับ ในขณะที่ด้านหลังนะครับมีอาการยันนะครับและ ผู้โดยสารเนี่ยเมารถง่ายนะครับก็หลักๆนะครับอยู่ที่โช๊คอัพนะครับที่เสื่อมแล้วนะครับลูกค้าเนี่ย มีการอัปเกรดสปริงมาแล้วนะครับเป็น YSS นะครับนี่ตัวสีขาวเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ยังไม่หายนะครับ แน่นอนว่าโช้คนะครับเสื่อมไปเรียบร้อยนะครับผมสำหรับพี่ลูกค้าท่านนี้นะครับติดต่อเข้ามานะครับเปลี่ยนโช๊คอัพกันนะครับเลือกใช้เป็นโช๊คอัพของ Kayaba excel-G นะครับเป็นโช๊คอัพที่ได้เรื่องของความหนึบกระชับนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับตัวนี้นะครับไม่แพงนะครับทางทีมงานของเรานะครับติดตั้งพร้อมตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปลำบากติดตั้งที่หนึ่งตั้งศูนย์ที่อื่นให้เสียเวลานะครับเราจัดการให้ครบจบในที่เดียวนะครับทั้งการติดตั้งโช๊คอัพและการตั้งศูนย์ให้แบบ matching นะครับ การตั้งศูนย์ matching เนี่ยคือการตั้งศูนย์ให้โช๊คอัพช่วงล่างยางล้อเนี่ยนะครับไปในทิศทางเดียวกันเวลาเดินทางนะครับขับจะรู้สึกสนุกขึ้นกระชับตึงมือติดมือมากขึ้นนะครับและเดินทางไกลไม่ปวดไหล่ไม่เมื่อยหลังนะครับเพราะว่าเราใช้โปรแกรมตั้งศูนย์นะครับตรงรุ่นตรงปีนะครับทำให้ศูนย์รถยนต์ของลูกค้าเนี่ย ตรงนะครับ แล้วก็ขับสนุกขึ้นนะครับลดอาการกินยางแบบผิดปกติด้วยนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้รถยนต์ Honda City ปี 2010 นะครับ หรือ body นี้อยู่นะครับหรือจะเป็นรุ่นไหนปีใดนะครับอยากเข้ารับบริการเปลี่ยนโช๊คอัพกับเราก็เรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกันก่อนได้นะครับว่าอยากได้ feeling การใช้งานแบบไหนนะครับที่ 0865691915 หรือ 0865445963 ก็ได้นะครับทางทีมงานของเรานะครับจะให้ข้อมูลนะครับที่ตรงจุดประสงค์นะครับตอบโจทย์ลูกค้ามากที่สุดนะครับเพื่อที่จะได้ใช้ช่วงล่างนะครับใช้โช๊คอัพดีๆกันนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับ